สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความของอาจารย์แก้วสรร อติโพธิมานำเสนอครับ แก้วสรรออกบทความด่วน น่าสงสาร DSI อำนาจใครที่ใช้รับคดีพิเศษ ถาม กฎหมายการสอบสวนคดีพิเศษ กำหนดช่องทางให้คดีอาญาหนึ่งหนึ่งเข้าเป็นคดีพิเศษไว้อย่างไรครับ ตอบ ตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด จะระบุไว้สองประตู ประตูแรกคือ ยี่สิบเอ็ด วงเล็บหนึ่ง รับไว้เพราะเป็นฐานความผิดที่กำหนดไว้ท้ายพรบและมีลักษณะควรแก่การสอบสวนพิเศษ เช่นคดีซับซ้อน คดีข้ามชาติ คดีเกิดขึ้นกว้างขวาง คดีส่งผลกระทบความมั่นคงคดีพวกนี้ อธิบดี DSI เป็นผู้พิจารณาและสั่งรับคดี คณะกรรมการคดีพิเศษไม่มีอำนาจเกี่ยวข้อง ได้แต่วางระเบียบในการคัดกรองคดีเท่านั้นว่าต้องมีลักษณะพิเศษอย่างไร ถาม ประตูที่สองคืออะไรครับ ตอบ เป็นความผิดนอกบัญชี แต่ ยี่สิบเอ็ด วงเล็บสอง ระบุว่า DSI ขอมติคณะกรรมการสองในสามให้เป็นคดีพิเศษได้ เช่นเห็นว่าคดีฮั้วสวมีความผิดฐานเป็นอั้งยี่ แต่ความผิดอั้งยี่นี้ไม่มีในท้ายบัญชี ก็เลยมาขอมติสองในสามของกคภ.ให้รับเป็นคดีพิเศษ ถาม แล้วในที่ประชุมวันที่หกมีนาคม กคภ.มีมติรับเป็นคดีพิเศษหรือไม่ ตอบ ชัดเจนว่าไม่มีมติสองในสามให้รับเป็นคดีพิเศษครับ ไม่ทราบว่าเห็นควรไม่รับคำขอของ DSI แต่แรกเลย หรือรับแล้วลงมติแล้วได้เสียงไม่ถึงสองในสามผมก็ไม่ทราบ ถาม แต่ในที่สุดแล้วก็รับเป็นคดีพิเศษไม่ใช่หรือครับ ผมเห็นรองภูมิธรรมกับรัฐมนตรีทวีบอกว่า กคภ.มีมติเกินกึ่งหนึ่งของผู้มาประชุมว่า DSI มีอำนาจรับได้อยู่แล้วตาม ยี่สิบเอ็ด วงเล็บหนึ่ง เพราะคดีนี้มีความผิดฐานฟอกเงินอยู่ด้วย และความผิดฐานนี้ก็มีระบุอยู่ในท้ายบัญชีพรบ มันหมายความว่าอย่างไรครับ ตอบ หมายความว่าเรื่องนี้ กคภ.เกินกึ่งเห็นว่า อธิบดี DSI ทำได้เองอยู่แล้ว มาขอเราให้ใช้เสียงถึงสองในสามทำไมให้เป็นปัญหา ถาม ตกลงเรื่องนี้รับเป็นคดีพิเศษด้วยอำนาจใคร ตอบ คณะกรรมการมีอำนาจรับเป็นคดีพิเศษด้วยมาตรา ยี่สิบเอ็ด วงเล็บสอง เท่านั้น การรับตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด วงเล็บหนึ่ง ในความผิดตามบัญชีนั้น คณะกรรมการไม่มีอำนาจมีมติใดๆ มีเป็นแค่ความเห็น บอก ดี เอส ไอ เท่านั้นว่าเรื่องฟอกเงินเนี่ยคุณมีอำนาจอยู่แล้ว รับไปทำด้วยอำนาจคุณเองก็แล้วกัน ถาม ถ้าทำไปแล้วอธิบดีโดน หนึ่งห้าเจ็ด คณะกรรมการก็ไม่โดนใช่ไหมครับ ตอบ อาจโดนแค่สนับสนุนเท่านั้น คดีนี้เป็นคดีพิเศษได้หรือไม่ ถาม ถ้าจะเอาอย่างนี้ คดีนี้ก็จะมีการสอบสวนสองสายขนานกันไป คือ ดี เอส ไอ ทำคดีฟอกเงิน และกกต.ทำคดีซื้อสิทธิ์ขายเสียงอย่างนั้นหรือครับ ตอบ ทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกครับ การกระทำผิดได้หลายบทก็จริง แต่สอบหลายสายตัดสินหลายศาลไม่ได้ ทุกฐานความผิดต้องถูกรวมฟ้องเป็นคดีเดียวเท่านั้น กฎหมายกกต.ก็ระบุไว้แล้วว่า ถ้าใครรับคดีเลือกตั้งไว้ กกต.ก็สั่งให้ยุติแล้วส่งคดีมาให้กกต.ทำก็ได้ ถาม ดี เอส ไอ เขาเถียงได้ไหมครับว่าเขารับทำแต่คดีฟอกเงิน ตอบ เถียงอย่างนั้นไม่ได้ กฎหมาย ดี เอส ไอ ระบุไว้เองเลยว่า ทุกฐานความผิดที่เกี่ยวกับความผิดท้ายบัญชีให้ถือเป็นคดีพิเศษด้วย การรับคดีข้อหาฟอกเงินจึงเป็นการรับคดีซื้อสิทธิ์ขายเสียงด้วยในตัว ยิ่งไปกว่านั้น ข้อหาฟอกเงินในครั้งนี้ มันเป็นความผิดมูลฐานตามกฎหมายฟอกเงินได้ มันต้องผ่านข้อหาซื้อสิทธิ์ขายเสียงก่อนเท่านั้น ดี เอส ไอ ทำเรื่องฟอกเงินในคดีนี้เมื่อไหร่ ก็ต้องทำคดีซื้อสิทธิ์ขายเสียงด้วยเสมอ ทำแล้วก็ต้องฟ้องซื้อสิทธิ์ขายเสียงด้วย เพราะกฎหมาย ดี เอส ไอ บอกว่าให้ถือเป็นคดีพิเศษด้วย ถาม สรุปแล้วเป็นการใช้อำนาจซ้อนอำนาจกกต.อย่างชัดเจนใช่ไหมครับ ตอบ ถูกต้องครับ มันเป็นเรื่องจะเอาให้ได้ในฐานอ้างยี่ แต่เมื่อเสียงไม่ถึงสองในสามก็เลยให้ ดี เอส ไอ ลุยเองในฐานฟอกเงิน ซึ่งไม่ว่าจะความผิดฐานไหน มันก็ซ้อนอำนาจกกต.จนทำไม่ได้อยู่ดี ที่สำคัญต้องไปดูมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ของกฎหมายเลือกตั้งสวให้ดีๆว่า ที่เขาระบุให้การซื้อสิทธิ์ขายเสียงผิดฐานฟอกเงินด้วยนั้น มาตรานี้เขาบัญญัติชัดเจนนะครับว่า เมื่อปรากฏความผิดฐานซื้อสิทธิ์ขายเสียงนี้ ให้คณะกรรมการกกต.มีอำนาจส่งเรื่องให้คณะกรรมการปปง.ดำเนินคดีฟอกเงินต่อไป มันชัดเจนนะครับว่า ข้อหานี้มันต้องเริ่มด้วยกกต.แล้วส่งไปปปง.เท่านั้น ผมว่าใน DSI เขาคงเห็นมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด นี้ขวางทางอยู่เหมือนกัน ถึงเลี่ยงจะไปเอาความผิดฐานอ้างยี่ด้วยอำนาจใหญ่ของคณะกรรมการ แต่วันนี้บักหำน้อยนี้กลับถูกดีดกลับมาให้เป็นโฮมอโลนลุยเองอีก ถาม อาจารย์ไม่เห็นช่องที่ DSI จะถือบัตรพิเศษสอดเข้ามาในงานนี้ได้เลยใช่ไหมครับ ตอบ น่าสงสารครับ ผมเห็นแต่ประตูคุกรำไรรำไรรออยู่เท่านั้น ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ